สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ กับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับ คืนนี้คืนวันพุธนะครับ มีฟุตบอลลงสนามกันไม่มากนักนะครับ วันนี้เลือกฟุตบอลเอสโตเนียนะครับ มาฝากแฟนกันสองคู่นะครับ เป็น เกมระหว่างทาลิน่าคาเลฟนะครับ เจอกับทานาวานะครับ ทาลิน่านั้นลังบวยนะครับ ตอนนี้หลังจากที่เกมแรกนั้นในฟุตบอลลีกนะครับ พวกเขาแพ้ไพเด้ขาดลอยนะครับหนึ่งประตูต่อแปดคาบ้านของตัวเองนะครับ แต่ก็มาแก้ตัวได้สำเร็จในฟุตบอลถ้วยนะครับ หลังจากที่บุกไปชนะโวลูได้ขาดลอยเช่นเดียวกันนะครับหกประตูต่อศูนย์วันนี้เจอกับทานถือว่าไม่ง่ายนะครับ ทานเองสตาร์ทนัดแรกเองก็แพ้นะครับ วันนั้นแพ้คาบ้านต่อนอมเม่คานจูไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ วันนี้เจอกันต้องบอกว่า ทรานดีกว่านะครับทรานดีกว่าทรานเองนั้นดูสภาพความพร้อมดูแนวรุกแล้วดุดันกว่านะครับ ในขณะที่เทรน่าเองนั้นเกมรับยังไม่นิ่งนะครับเรทคู่นี้เปิดมาแพงนิดหนึ่งนะครับชั้นครึ่งเอาทีมเยือนต่อนะครับ ผมยังเชื่อว่า ทรานน่าจะบุกมาเก็บชัยชนะได้นะครับ กับเรทนี้อาจจะแพงนิดนึงแต่หากจะเชียร์นะครับ แนะนำให้เชียร์ทรานนะครับ เชื่อว่าวันนี้น่าจะยิงทะลุนะครับถึงสองประตู ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ฝากและกดแชร์ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะได้ทัศนะดีๆแบบนี้เข้ามารับฟังได้ทุกวันนะครับ นอกจากผมแล้วก็ยังมีแมวเพชรแล้วก็สปิโนซ่ามาคอยให้ทัศนะกันด้วย คืนนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ